สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง หลายคนคงเคยเจอกับปัญหาแบบนี้ไหมคะ แฟนเก่าตามมาง้อขอคืนดี กับคนใหม่ที่กำลังมุ่งหน้าตามจีบเราไม่หยุด ซึ่งเธอก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและกลับมาสดใสได้อีกครั้ง แต่ว่าความรู้สึกของเราก็ยังรักแฟนเก่าและยังไม่ลืมเธอเลย ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะหันไปเลือกทางไหนกันคะ คนที่มารักเราและพยายามทำให้เรามีความสุขกับอีกคนที่เป็นแฟนเก่าที่เราไม่เคยลืมเธอได้ มันก็เหมือนกับซีรีส์ที่ไอจะมาสปอยในวันนี้ เป็นเรื่องราวของหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่กำลังถูกเด็กสาวมัธยมลุกตามจีบไม่ยั้ง ยังไม่พอแค่นั้นแฟนเก่าของเขาก็ยังมาตามตื้อขอคืนดี แล้วแบบนี้พ่อหนุ่มคนนี้จะทำยังไง จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือจะให้โอกาสคนเก่ากันนะ เราต้องไปรับฟังสปอยกันได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ไอจะขอแนะนำตัวละครก่อนเลยนะคะนางเอกของเรามีชื่อว่าฮันซอยี เธอเป็นเด็กสาวมัธยมปลายที่มีความน่ารักสดใส แถมยังเป็นสาวที่มองโลกในแง่ดี ส่วนพระเอกของเรามีชื่อว่าแจจิน เขาเป็นหนุ่มพนักงานที่ร้านคาเฟ่ เป็นหนุ่มหล่อที่เป็นบาริสต้าของที่ร้าน ซึ่งเวลาสาวๆไม่เห็นเขาก็ต้องหลงรักกันทั้งนั้น เปิดเรื่องมาพระเอกของเราเป็นบาริสต้าชงกาแฟอยู่ที่ร้านคาเฟ่ ซึ่งเขาเป็นหนุ่มหล่อและดูอ่อนโยน จังหวะนั้นนางเอกของเราก็ได้เดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์ แต่ว่าไม่ได้สั่งเครื่องดื่มอะไร เธอได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะขอเบอร์พระเอก เขาก็ได้ถามเธอว่ากำลังล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหม ถ้าจะล้อเล่นก็ออกไปเล่นที่อื่นซะ เธอก็พูดสวนว่าฉันไม่ได้มาล้อเล่นสักหน่อย ฉันเป็นรุ่นน้องในโรงเรียนมัธยมของพี่เลยนะ ฉันให้เวลาอันมีค่าของฉันเพื่อมาขอเบอร์พี่ เขาก็รีบปฏิเสธแล้วก็บอกว่ายังไงฉันก็จะไม่ให้เบอร์เธอหรอกนะ นางเอกก็ตื้อถามว่าเขามีแฟนหรือยัง ซึ่งพระเอกก็บอกว่าฉันจะไม่ตอบอะไรเธอทั้งนั้น เธอจึงพูดสวนว่าแสดงว่าพี่ยังไม่มีแฟน จากนั้นเธอก็สั่งเครื่องดื่มแล้วไปนั่งรอที่โต๊ะ ซึ่งเธอก็เอาแต่จ้องมองเขาและทำท่าถ่ายรูปเล่นอยู่ในร้าน แต่ที่ไหนได้เธอจงใจแอบถ่ายรูปพระเอกระหว่างทำงาน พอพระเอกมาเสิร์ฟเขาก็พูดว่าฉันขอโทรศัพท์เธอหน่อย นางเอกก็ได้คิดไปเองว่าเขายอมใจอ่อนจะให้เบอร์กับเธอแล้ว แต่ที่ไหนได้เขากดไปเปิดดูรูปที่เธอแอบถ่ายเขาเอาไว้ และก็รีบลบทิ้ง แถมยังพูดอีกว่าควรจะรู้ขอบเขตในการล้อเล่น ที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของเธอสักหน่อย เธอก็พูดสวนว่าฉันไม่ได้มาล้อเล่นนะ ฉันชอบพี่จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ชอบแต่ฉันรักพี่ต่างหาก เธอก็ได้ย้อนนึกไปตอนที่เจอเขาครั้งแรกที่ร้าน เธอกำลังนั่งเขียนไดอารี่อยู่คนเดียว โดยเขียนเรื่องราวของตัวเองว่าเธอมีอายุ สิบเก้า ปี ทุกคนต่างมีความฝันและสิ่งที่อยากจะทำ แต่ตัวเธอนั้นยังสับสนไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไร ตอนนั้นเพื่อนสนิทของเธอก็ได้โทรมา เพื่อนบอกว่าฉันกำลังจะไปดูคอนเสิร์ตของไอดอลในดวงใจ นางเอกก็บ่นว่าเธออยู่ม หก แล้วนะ ยาวแต่โดดเรียนแบบนี้สิ เพื่อนสาวก็พูดสวนว่าฉันก็ทำเหมือนกับเธอนั่นแหละ ที่โดดเรียนแล้วออกมาข้างนอกเหมือนกัน พอวางสายไปนางเอกก็ได้มานั่งคิดคนเดียว ว่าที่โรงเรียนมันช่างน่าเบื่อ และไม่มีอะไรที่ฉันอยากจะทำในชีวิต แถมชีวิตก็ยังไม่มีความตื่นเต้น จู่ๆพระเอกก็ได้เดินมาเสิร์ฟเครื่องดื่ม จังหวะที่เขาก้มเก็บกระเป๋าของเธอที่หล่น ทั้งสองคนก็ได้จ้องมองกันและกัน นั่นก็เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกด และคิดว่าชีวิตที่น่าเบื่อของเธอดูมีสีสัน และตื่นเต้นเมื่อได้พบกับเขา ภาพก็ตัดมาที่พระเอกได้มานั่งคุยกับเธอ เธอก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ครั้งแรกและตกหลุมรักให้ฟัง แถมยังบอกอีกว่าฉันเอาเรื่องของพี่ไปเล่าให้เพื่อนฟัง ทุกคนขอให้มาสารภาพความรู้สึกกับพี่ตรงๆ แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เขาก็ได้บอกว่าฉันจะไม่เอาเรื่อง แต่อย่ามาบอกชอบฉันทุกครั้งที่เราเจอกัน เธอไม่ควรพูดสิ่งนั้นออกมาดังๆต่อหน้าคนอื่นนะเธอจึงพูดสวนว่างั้นฉันจะกระซิบบอกพี่ให้ได้ยินคนเดียวพอ เพราะว่าฉันชอบพี่มากเลยจริงๆ เขาก็ได้บอกว่าฉันอายุ ยี่สิบหก ส่วนเธออายุ สิบเก้า พวกเราอายุห่างกันตั้งเจ็ดปี ซึ่งเธอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติและฉันก็ไม่สนเรื่องอายุ เขาก็บอกว่าเธอควรจะไปชอบคนที่ชอบดื่มช็อกโกแลตเย็นเหมือนกัน ในช่วงวัยใกล้เคียง อย่ามาฝืนชอบคนที่แก่กว่ามากอย่างฉัน และฉันก็ชอบดื่มกาแฟไม่ใช่ช็อกโกแลตเย็น พอพระเอกพูดจบก็ลุกเดินหนีไปเลย จากนั้นเขาก็ได้มาเปิดดูรูปแฟนเก่า เพราะเขายังจำและยังไม่ลืมเธอเลย มันทำให้เขาย้อนนึกถึงตอนที่คบกัน วันนั้นเขาได้ถามเธอว่าสุดสัปดาห์นี้เราไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันไหม ไปดูเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่น แล้วก็ไปทานอาหารอร่อยๆกันต่อ เธอก็พูดสวนว่าทำไมฉันไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยล่ะ ฉันมักจะตื่นเต้นเสมอในช่วงเวลานี้ของปี แถมยังไม่รู้สึกตื่นเต้นเวลาที่อยู่กับนาย แล้วนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนเลิกกันในที่สุด พระเอกก็ได้มาคิดคนเดียวว่าแฟนเก่าจะรู้บ้างไหม ว่าที่ฉันเลือกมาเป็นบาริสต้าชงกาแฟ ก็เพราะว่าเธอชอบดื่มมัน นางเอกก็ได้มาที่ร้านด้วยใบหน้าที่ขอบตาดำคล้ำไปหมด เขาก็ได้ถามเธอว่าทำไมเธอดูโทรมและน่าเกลียดกว่าเดิม เธอก็พูดสวนว่าเดี๋ยวฉันอายุครบ ยี่สิบ ปีก็จะไปทำศัลยกรรมให้สวย เขาจึงบอกว่าเธอไม่ต้องทำสิ่งเหล่านั้นหรอก เพราะยังไงก็ไม่ดูดีขึ้นกว่านี้แล้ว พระเอกก็คือปากร้ายใช้ได้ เธอจึงบอกว่าหลังจากนี้ไปฉันจะดื่มแต่กาแฟเพราะว่าพี่ชอบ ฉันแสดงความรู้สึกทั้งหมดให้พี่ได้รู้ พี่น่าจะให้เบอร์โทรศัพท์กับฉันหน่อยสิ จังหวะเธอเผลอหงายหลังจะล้มลง แต่โชคดีที่พระเอกคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ทัน ทั้งสองคนก็ได้จ้องมองตา จู่ๆแฟนเก่าของพระเอกก็ได้มาหา เธอมีชื่อว่าโบลา เธอได้มานั่งคุยกับเขาเพื่อถามว่านายเป็นยังไงบ้าง หนึ่งปีแล้วนะที่พวกเราไม่ได้เจอกัน นายยังโกรธฉันอยู่หรือเปล่า เขาก็พูดสวนว่าฉันจะไปโกรธเธอทำไม เธอจึงถามอีกว่านายกำลังสอนพิเศษให้เด็กมัธยมอยู่หรอ ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ใช่แต่เธอเป็นรุ่นน้องที่รู้จัก โบลาก็บอกว่าฉันรู้สึกโล่งใจ เพราะดูเหมือนว่านายจะยังชอบฉันอยู่ ดูเหมือนนายจะโกรธเรื่องที่ผ่านมาของเรา ถ้านายไม่ชอบฉันก็ไม่มีเหตุผลที่นายจะโกรธ ตอนนั้นฉันเลิกกับนายที่นี่ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ที่ฉันมาก็เพราะฉันคิดถึงนาย นายคิดถึงฉันบ้างไหม นางเอกที่แอบฟังก็รีบขัดจังหวะ แล้วก็บอกว่ามีลูกค้าเข้าร้านให้พระเอกไปชงกาแฟซะ ส่วนเธอก็มานั่งคุยกับโบลาแทน นางเอกก็ถามว่าคุณเป็นใครหรอ จากนั้นหนังก็ได้ตัดมาที่นางเอกได้รับฟังบางสิ่งบางอย่างจากโบลา มันทำให้เธอรู้สึกเสียใจและเดินลุกหนีกลับบ้านไปเลย โบลาก็ได้มาถามพระเอกว่าฉันกลับไปคบกับนายได้ไหม ถ้านายโอเคฉันก็อยากจะกลับไปหานาย แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นกำลังตามจีบนายอยู่หรอ ดูจากที่เธอโดดเรียนมาหานาย และยังแสดงท่าทีล้อเล่นกับนายไม่หยุด ฉันก็เลยไล่ให้เธอกลับไป ฉันได้บอกเธอว่าฉันเป็นแฟนของนาย ดังนั้นอย่ามารบกวนนายอีก เขาก็พูดสวนว่าเธอคิดว่าเธอสามารถบอกเลิกฉัน และจะมาขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้งั้นหรอ เธอทำทุกอย่างเหมือนง่ายทั้งบอกเลิกแล้วมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่เธอทิ้งฉันไป ฉันอาจจะเสียสติไปชั่วขณะแต่ตอนนี้ฉันยอมรับได้แล้วว่าฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเธอแล้วจริงๆเพราะว่าฉันไม่ได้ชอบเธอแล้ววันต่อมานางเอกก็ได้มายืนด้อมๆมองๆพระเอกไม่ไปไหนเธอได้ตัดสินใจถามเขาไปตรงๆว่าพี่มีแฟนหรือยังเมื่อวานที่ฉันเผลอพูดแทรกและขัดขวางตอนที่พี่คุยกับแฟนฉันต้องขอโทษจริงๆแต่ว่ามันห้ามไม่ได้เพราะว่าฉันชอบพี่นี่นาเขาก็ได้ชวนเธอไปนั่งทานข้าวข้างนอกร้านด้วยกันเธอก็ได้ระบายว่าฉันมีความทุกข์เพราะเอาแต่คิดว่าถ้าพี่ไม่ยอมรับหัวใจของฉันจนนาทีสุดท้ายฉันจะต้องทำยังไงเขาก็ลองยกตัวอย่างว่าถ้าพวกเราเป็นแฟนกันขึ้นมาเวลาที่เดทกันตอนแรกอาจจะสวีทหวานก็จริงแต่ด้วยวัยและคนรอบข้างที่มองมาที่เราทุกคนอาจจะคิดว่าฉันหลอกเด็กม.ปลายมากกว่าไหนจะเวลาถ่ายรูปคู่กันฉันจะดูแก่และไม่เหมาะสมกับเธอเลยด้วยซ้ำแล้วถ้าเธอติดโซเชียลต้องการโพสทุกสิ่งทุกอย่างเวลาไปเที่ยวไปเดทฉันอาจจะไม่ค่อยถนัดเพราะฉันไม่ค่อยอยากจะไปไหนนั่นมันก็ทำให้เธอรู้สึกถึงช่องว่างระหว่างวัยและทำให้พวกเราทะเลาะกันอยู่ดีสุดท้ายก็ต้องจบที่เลิกกันนางเอกก็พูดสวนว่าพี่เคยโดนแฟนเก่าทำร้ายจิตใจมาใช่ไหมนั่นไม่น่าเป็นเหตุผลที่พวกเราไม่เหมาะสมกันฉันจะไม่ทำเหมือนแฟนเก่าพี่แน่นอนถ้าพี่ยังเอาแต่กลัวก็จะไม่รู้ว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรแต่อย่างน้อยเมื่อฉันได้จินตนาการว่าเริ่มเดทกับใครสักคนฉันจะไม่คิดถึงเรื่องที่เลวร้ายตลอดเวลาฉันจะคิดว่าฉันจะทำยังไงให้ดีที่สุดหนึ่งปีต่อมานางเอกของเราก็ได้โตขึ้นและน่ารักมากกว่าเดิมเธอก็ได้มาหาพระเอกที่ร้านซึ่งเขาก็เห็นเธอแล้วก็ดีใจและตะลึงในความน่ารักของเธอมากกว่าเดิมทั้งสองคนก็ได้ออกมาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานจังหวะนั้นนางเอกก็มัวแต่คุยจนไม่ดูทางจนทำให้เธอจะล้มแต่พระเอกก็ได้คว้าตัวเอาไว้ได้ทันโดยหัวใจของเขาก็ได้เต้นแรงและคิดในใจว่าเธอไม่ใช่เด็กอีกต่อไปตอนนี้ฉันมองเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็ได้ถามเธอว่าเธอยังชอบฉันอยู่ไหมซึ่งเธอก็ตอบทันทีว่าฉันยังชอบพี่ไม่เปลี่ยนเขาได้ยินแบบนั้นก็พูดสวนว่าฉันก็ชอบเธอเหมือนกันแล้วทั้งสองคนก็จะเข้าไปจูบภาพก็ตัดมาที่นางเอกได้ฝันกลางวันทั้งหมดนั่นเป็นแค่เธอฝันไปเธอก็ได้เอานิยายที่เธอเขียนมาให้พระเอกได้ดูว่าสิ่งที่เธออยากทำจริงๆก็คือการเขียนนิยายพอเขาอ่านก็หัวเราะแล้วบอกว่าเธอนี่มันมโนไม่มีผู้ชายที่ไหนตกหลุมรักสาวตั้งแต่แรกเหมือนที่เธอเขียนในนิยายหรอกนะแต่ถ้าจะทำให้ผู้ชายหวั่นไหวก็น่าจะเวลาที่เขาเห็นเธอกำลังมัดผมนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าทำท่ามัดผมเพื่อหวังว่าเขาจะชอบเธอเหมือนที่ยกตัวอย่างมาตอนนั้นก็มีอะไรติดผมของเธอก็ไม่รู้พระเอกจึงเข้าไปหยิบออกให้ซึ่งมันก็ทำให้หัวใจของเขาและเธอเต้นแรงเหมือนว่าพระเอกก็เริ่มชอบเธอกลับบ้างแล้วระหว่างที่พระเอกกำลังชงกาแฟและแต่งหน้าด้านบนจู่ๆนางเอกก็ได้ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆเพื่อดูว่าเขากำลังทำอะไรทั้งสองคนก็ได้จ้องมองตากันและกันเธอก็ได้เห็นหน้าเขาแดงก็คิดว่าไม่สบายจึงยื่นมือไปจับหน้าผากของเขาว่าเป็นไข้หรือเปล่าเขาจึงบอกเธอว่าเธอควรจะอยู่ห่างจากฉันหน่อยและเขาก็ยื่นหนังสือเกี่ยวกับการเขียนนิยายให้เธอไปเพราะรู้ว่าเธอชอบการเขียนจึงไปหาซื้อมาให้และเขาก็ย้อนนึกถึงตอนที่เขาชงกาแฟแต่งหน้าด้านบนเป็นรูปหมีให้กับแฟนเก่าใบหน้าที่เธอได้รับของก็ดีใจเหมือนกับนางเอกในตอนนี้เลยระหว่างที่พระเอกกำลังทำความสะอาดร้านเขาก็บังเอิญมาเจอไดอารี่ของนางเอกที่ลืมทิ้งเอาไว้พอเขาเปิดดูก็เห็นว่าเธอเขียนวิธีจะต้องทำยังไงให้ผู้ชายในร้านกาแฟตกหลุมรักฉันเขาจึงมาถามนางเอกว่าสนุกมากไหมฉันเดาว่านี่คือสิ่งที่เด็กอย่างพวกเธออยากจะทำคือล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นน่ะและก็ยื่นไดอารี่คืนเธอไป หนังก็ได้ฉายให้เห็นว่าวันนั้นเธอได้มานั่งที่ร้านกาแฟกับเพื่อนสนิทซึ่งเพื่อนสาวก็ได้โชว์รูปที่ไปถ่ายไอดอลมาให้เธอดูนางเอกจึงบอกว่านั่นเป็นการรักข้างเดียวเธอสามารถเรียกมันว่ารักแท้ได้ก็ต่อเมื่อถ้าเธอทำให้เขามาเป็นแฟนและก็เดินโคนแข่งเขาไปเรื่อยๆเพื่อนจึงพูดสวนว่าเธอแตกต่างจากฉันยังไงเธอก็มาที่ร้านนี้บ่อยๆก็เพราะชอบบาริสต้าคนนั้นไม่ใช่หรอเธอคิดว่าจะเป็นแฟนกับเขาได้สินะแสดงให้ฉันเห็นสิแล้วฉันจะเคารพเธอเลยนางเอกก็ได้รับคำท้าภาพก็ตัดมาที่นางเอกได้บอกเขาว่าไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะเขาก็บอกว่าฉันก็สนุกเหมือนกันเธอเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นได้งั้นฉันก็จะเล่นกับความรู้สึกของเธอได้เหมือนกันหวังว่าพวกเราจะไม่ต้องมาพบเจอกันอีกละเธอก็บอกว่าฉันบอกกับเพื่อนว่ามันเป็นเรื่องตลกแต่ความรู้สึกของฉันที่มีต่อพี่คือเรื่องจริงพระเอกก็ไม่รับฟังอะไรทั้งนั้นแล้วก็ทะเลาะกับเธออย่างหนักนางเอกก็ได้มานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวโดยความจริงแล้วในไดอารี่หน้าอื่นๆของเธอนั้นเธอได้เขียนเรื่องราวและความรู้สึกที่มีต่อพระเอกจริงๆตอนแรกอาจจะเป็นการล้อเล่นกับเพื่อนเพื่อหาวิธีจีบเขาแต่ความรู้สึกที่เธอชอบเขาตั้งแต่แรกมันคือเรื่องจริงตอนที่เธอได้นั่งคุยกับโบลาเธอได้บอกว่าฉันเป็นแฟนของพี่เขาส่วนคุณก็เป็นแค่แฟนเก่าซึ่งเธอก็บอกว่าแฟนเก่าน่ากลัวกว่าแฟนปัจจุบันแต่ว่าเขาไม่เคยแสดงออกไม่เป็นมิตรและไม่ปกป้องใครเหมือนเธอมาก่อนฉันคิดว่าฉันทำร้ายเขามากเกินไปแต่ถ้าเธอไม่ได้จริงใจกับเขาเขาอาจจะต้องเสียใจและเจ็บปวดอีกครั้งซึ่งตอนนั้นเองนางเอกก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าการล้อเล่นและรับคำท้าจากเพื่อนสาวมันอาจจะทำให้พระเอกต้องเจ็บปวดและมันก็ทำให้เธอเจ็บปวดเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นเธอก็มักจะเป็นห่วงความรู้สึกของพระเอกเพราะเธอไม่อยากให้เขาต้องเสียใจการที่ได้อยู่กับเขามันทำให้เธอรู้สึกว่าอบอุ่นเสมอเธออดไม่ได้ที่จะไม่ชอบเขานั่นคือสิ่งที่เธอเขียนลงไปในไดอารี่ทั้งหมดนางเอกก็ได้ตัดสินใจทิ้งไดอารี่ไว้ที่ร้านเพื่อหวังว่าสักวันพระเอกจะมาเปิดอ่านมันทั้งหมดและจะได้รับรู้ความจริงว่าเธอชอบเขามากจริงๆวันเวลาก็ได้ผ่านไปพระเอกก็ได้มาเจอไดอารี่เล่มนั้นและเขาก็ได้มาลองเปิดอ่านดูทุกหน้าเขาถึงได้รับรู้ความจริงว่าเธอชอบเขาจริงๆแต่ว่านางเอกก็ไม่ได้มาหาเขาอีกเลยหลังจากที่พวกเราทะเลาะกันวันนั้นหนึ่งปีต่อมานางเอกก็ได้กลับมาที่ร้านอีกครั้งโดยเธอหวังว่าจะได้มาเจอกับพระเอกแต่ปรากฏว่าที่ร้านก็มีบาริสต้าคนใหม่ส่วนพระเอกได้ย้ายไปทำที่สาขาอื่นแล้วระหว่างที่เธอนั่งเล่นอยู่ที่ร้านจู่ๆพระเอกก็ได้กลับมาเพื่อมาเอาของที่ร้านพอดีเขาก็ได้หันไปเจอนางเอกและจะเดินเข้าไปทักจังหวะนั้นเธอก็ได้รับสายโทรศัพท์คุยกับใครสักคนอย่างสวีทหวานพระเอกจึงคิดไปเองว่าเธอน่าจะมีแฟนแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มานั่งคุยกันโดยเธอก็ได้ถามว่าพี่ย้ายไปทำสาขาอื่นแล้วหรอซึ่งเขาก็ตอบว่าใช่เธอที่เห็นเขายิ้มก็พูดว่าฉันไม่เคยเห็นพี่ยิ้มแบบนี้มาก่อนเมื่อก่อนฉันพยายามทำทุกอย่างให้พี่หัวเราะและยิ้มแต่ก็ไม่เคยได้เขาก็พูดสวนว่าเธอนี่ยังเป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนเดิมและเขาก็ได้ยื่นไดอารี่คืนเธอไปจังหวะนั้นก็มีข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์ของเธอน่ะเขาจึงถามว่าแฟนเธอส่งข้อความมาหรอเมื่อกี้ฉันได้ยินเธอคุยโทรศัพท์แล้วพูดว่าที่รักน่ะนางเอกก็หัวเราะแล้วเปิดรูปให้เขาดูที่เธอเรียกว่าที่รักก็คือหมาน้อยของเธอต่างหากแถมเธอยังบอกเขาว่าฉันยังไม่มีแฟนและฉันก็คิดถึงพี่มากและทั้งสองคนก็ได้มาเดินคุยกันต่อเธอก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ฉันเป็นน้องปีหนึ่งแล้วนะแถมรุ่นพี่มหาลัยก็ชอบฉันมากพวกพี่เขาดูแลและต้อนรับเป็นอย่างดีทั้งหมดก็ต้องขอบคุณพี่เพราะหนังสือที่พี่ให้มาทำให้ฉันรู้ว่าอยากจะทำอะไรและเข้าคณะไหน เขาก็พูดสวนว่าฉันได้อ่านไดอารี่ของเธอทั้งหมดแล้วนะเธอได้เขียนว่าชอบฉันแทบจะทนไม่ไหวเพราะอยากเห็นหน้าฉันฉันเห็นเธอเขียนแต่เรื่องพวกนี้แถมเมื่อกี้บอกคิดถึงฉันเธอยังชอบฉันอยู่ใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าไม่ว่าอยากจะลบความรู้สึกมากแค่ไหนแต่ฉันก็ลบมันไม่ได้เลยเป็นความจริงที่ฉันชอบพี่มากการได้กลับมาเจอกันอีกครั้งมันอาจจะไม่มีอะไรสำหรับพี่แต่สำหรับฉันแล้วความรู้สึกที่มีต่อพี่ก็ยังเหมือนเดิมเขาก็ได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหมพวกเราจะได้ติดต่อกันได้หนังก็ฉายให้เห็นว่าตอนนั้นที่เขาและเธอทะเลาะกันเขาโกรธมากและเสียใจเพราะว่าเขาเริ่มชอบเธอเข้าแล้วแต่หลังจากที่เธอทิ้งไดอารี่ให้เขาอ่านทั้งหมดเขาก็เริ่มเฝ้ารอแล้วคอยว่าเธอจะกลับมาที่ร้านวันไหนเมื่อไหร่เขาก็ได้รอแล้วรอเล่าเอาแต่โทษตัวเองว่าทำไมต้องผลักไสเธอออกไปแม้จะเสียใจแต่เธอไม่ได้อยู่ตรงหน้าเหมือนเดิมแต่ตอนนี้การได้กลับมาเจอกันอีกครั้งมันทำให้เขาดีใจที่สุดเขาก็ได้บอกเธอว่าฉันก็คิดถึงเธอมากและก็ได้เข้าไปกอดกลายเป็นว่าคู่นี้ก็ได้บอกชอบกันและกันแถมทั้งสองคนก็ได้ตกลงคบกันเป็นแฟนในที่สุดแล้วเรื่องราวความรักของพวกเขาก็ได้สมหวังและจบแบบมีความสุขกลายเป็นว่าพระเอกได้ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไม่ได้กลับไปหาแฟนเก่าที่มาขอโอกาสกลับมาคืนดีแถมสิ่งที่นางเอกตามจีบเขาไม่หยุดก็ทำให้ความพยายามของเธอนั้นสมหวังเพราะเธอได้พิชิตใจหนุ่มหล่อที่แอบชอบได้สำเร็จหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนที่ได้ชมมีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะแล้วซีรีส์เรื่องต่อไปอาจจะมาสปอยเรื่องอะไรก็มารอรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย